สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 2 ธันวาคมปี 2566 นะครับผมก็ไม่กี่วันก็จะเข้าสู่นะครับในเรื่องของปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับปีหน้าปี 2567 นะครับเดือนธันวาคมครับหลายท่านก็จับตาแล้วก็สอบถามกันอย่างต่อเนื่องว่าทางด้านของภาครัฐเนี่ยมีกิจกรรมในเรื่องของของขวัญปีใหม่นะฮะอะไรบ้างนะครับผมก็เริ่มปล่อยแล้วก็ทยอยออกมานะครับ วันนี้นะครับขอบคุณจาก The Bangkok Insight รายงานให้กับทุกท่านได้รับทราบครับว่าบขส.ลดค่าโดยสาร 20% เป็นของขวัญปีใหม่ปี 2567 เฉพาะจองตั๋วออนไลน์นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับลดถึง 20% เลยสำหรับใครหลายท่านที่ยังเดินทางผ่านทางด้านของนะครับรถทัวร์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเดินทางกับต่างจังหวัดไปหาคนที่เรารักไปหาครอบครัวที่นะครับอยู่แดนไกลนะฮะมันนั้นก็แน่นอนครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราก็สามารถที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้แต่วิธีการต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คมาแบ่งปันกันนะครับ คมนาคมมอบของขวัญปีใหม่ปี 2567 ลดค่าโดยสารนะครับบขส. 20% ให้ผู้โดยสารที่จองตั๋วออนไลน์เดินทางไปก่อนและก็กลับทีหลังพร้อมขยายเวลาจองตั๋วนะครับล่วงหน้า1ปีเริ่ม1ธันวาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ครับ นายสุรพงษ์ปิยโชครัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า เพื่อมอบของขวัญปีใหม่ 2567 ให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้บริษัทขนส่งจำกัดวงเล็บบขส.จัดทำโครงการลดค่าโดยสาร Happy New Year 2024 ลด 20% ไปก่อนกับทีหลังนะครับทั้งนี้ครับจะให้ส่วนลดตั๋วโดยสาร 20% เฉพาะค่าโดยสารนะครับไม่รวมค่าธรรมเนียม ทุกเส้นทางภายในประเทศสำหรับผู้โดยสารบขส.ที่จองตั๋วล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์แอปพลิเคชันนะครับ e-ticket และก็เว็บไซต์นะครับของ transport.co.th เดินทางระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 ธันวาคม ปี 2566 หรือระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มกราครับนอกจากนี้ครับได้สั่งการให้บขส.เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการจองตั๋วเดินทางล่วงหน้าโดยขยายระยะเวลาการจองตั๋วโดยสารล่วงหน้าจากเดิม 90 วันเป็น 1 ปีตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ปี 2566 เป็นต้นไป เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับกับประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมทั้งสนับสนุนผู้ที่ต้องการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ให้สามารถวางแผนการเดินทางในระยะยาวได้นะครับ พร้อมทั้งนี้ครับบขส.ได้จัดโครงการตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยอีกหนึ่งโครงการของขวัญปีใหม่ปี 2567 ครับโดยเปิดให้บริการตรวจเช็คสภาพความพร้อมรถยนต์ก่อนออกเดินทางให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนโดยรวมศูนย์ซ่อมบำรุงและตรวจสภาพรถบขส.วงเล็บรังสิตสถานีเดินรถรังสิตและก็ประชาชนทั่วไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับระหว่างวันที่ 10 ธันวาคมถึง 10 มกราคมปี 2567 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center บขส.ครับโทร 1490 ได้นะครับนะนี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับอย่างไรก็ดีครับในเทศกาลช่วงปีใหม่ปี 2567 คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถยนต์สาธารณะเป็นจำนวนมาก ดังนั้นนะครับได้กำชับให้บขส.คุมเข้มความปลอดภัยโดยตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารและพนักงานขับรถให้มีความพร้อม 100% ก่อนออกเดินทางโดยตั้งเป้าหมายครับอุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ไม่มีผู้โดยสารตกค้างบริการประทับใจและไม่มีเรื่องร้องเรียนนะฮะ ส่วนนางสาวรพีพันธ์วันพินทุรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบริหารจัดการเดินรถรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดวงเล็บบขส.กล่าวว่าบขส.ครับได้เปิดให้ประชาชนจองตั๋วล่วงหน้าได้จากเดิม 90 วันเป็น 1 ปีตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปี 2566 เป็นต้นไป ทุกเส้นทางภายในประเทศผู้โดยสารจองตั๋วนะครับโดยสารล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับเช่นแอปพลิเคชัน e-ticket เว็บไซต์บขส.หรือช่องทางจำหน่ายตั๋วบขส.ณสถานที่เดินรถบขส.ทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลครับผมมาอัปเดตแบ่งปันกันนะในช่วงที่หลายท่านอาจจะหยุดยาวในช่วงปีใหม่กลับไปดื่มด่ำความสุขกับคนที่เรารักกับคนที่เราใกล้ชิดนะครับผมแล้วก็เดินทางกลับมาในช่วงของนะครับปีหน้าปี 2567 นะครับผมวันนี้ก็อัปเดตกันหนึ่งเรื่องสำคัญแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าของขวัญปีใหม่เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับภาครัฐจะมีอะไรบ้างติดตามช่องเราไว้เดี๋ยวมาอัปเดตแบ่งปันให้กับท่านได้รับข่าวสารและก็ไม่พลาดสิทธิ์สำคัญอย่างนี้แน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมและขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ